ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะกลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ คลิปนี้จะมาติดตามกันที่เรื่องของการส่งเสริมประชาธิปไตย โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดอุดรธานีได้จัดโครงการคนพิการส่งเสริมประชาธิปไตยประจำปี 2556 เพื่อเป็นการให้ความรู้ความเข้าใจทั้งด้านกระบวนการประชาธิปไตยให้แก่คนพิการ ทั้งนี้สำนักงานการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุดรธานีได้จัดทำโครงการคนพิการส่งเสริมประชาธิปไตยและการเลือกตั้งประจำปี 2556 เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในกระบวนการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยให้แก่คนพิการ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการมีส่วนร่วมทางการเมืองสร้างเครือข่ายคนพิการให้นำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดแก่คนพิการในท้องถิ่นเพื่อเป็นแบบอย่างและกระตุ้นเตือนให้บุคคลทั่วไปให้ความสนใจและเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองเช่นเดียวกับคนพิการ โครงการนี้เป็นการอบรมความรู้เรื่องกระบวนการเลือกตั้งให้กับคนพิการจากสมาคมคนพิการ สมาคมคนตาบอด สมาคมคนหูหนวก และสมาคมคนพิการทุกประเภทจังหวัดอุดรธานี รวม 30 คน รูปแบบของโครงการในครั้งนี้เป็นการอบรมและก็บรรยายให้ความรู้ โดยได้รับวิทยากรล่ามภาษามือจากโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดอุดรธานีจำนวน 2 คนนะคะ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน